สวัสดีครับ อยู่กับช่องต้นจักโบกครับ มาเลยครับ นี่ครับ รอบดึกครับ มาม่าแห้งครับ เอายัน เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อ บ่ค่อยถึงใจ ไทย แซ่บดัง พริกป่นครับ ใส่ต่อ เสริมความเผ็ด ลุย
เอาผักกิน
มาเลยครับ ยั่วๆ รอบดึก เหนียวๆ เส้น